กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ คืออยากจะเรียนถามว่านอกจากวิชาความรู้ที่เราได้เรียนในห้องเรียนนะคะ ยังจะมีสิ่งอื่นที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอีกหรือไม่คะ
ชีวิตของเรานั้นจะได้ชื่อว่าเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเราพร้อมที่จะเรียนรู้บทเรียน2บทที่เราทุกคนต้องเผชิญหน้าต้องไม่หลบตาแต่ต้องพร้อมที่จะเรียนให้ได้นั่นก็คือ1บทเรียนง่ายบทเรียนง่ายก็คือการที่เราทำอะไรก็ตามประสบความสำเร็จไปเสียทุกอย่างและ2บทเรียนยากก็คือวันเวลาที่เราพบกับความทุกข์ตรมข่มไหม้ทำอะไรก็ล้มเหลวในบทเรียนทั้งสองนี้คนจำนวนมากชอบเลือกที่จะเรียนแต่บทเรียนง่ายๆโดยหารู้ไหมว่าบทเรียนง่ายนั้นจะทำให้เราไม่มีภูมิคุ้มกันในการดำรงชีวิตส่วนบทเรียนยากนั้นเมื่อใครก็ตามได้พบได้เผชิญและสามารถผ่านไปได้ก็จะกลายเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันในการดำรงชีวิตคมธรรมประจำวันนี้ก็คือชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีบททดสอบ
กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ